ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอน MotoRival ก็จะขอพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์รถมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งครับว่ามันจะถูกเปิดตัวหรือไม่ในเร็วนี้ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์โมเดลที่ว่าก็คือเจ้า Triumph Daytona เจ็ดหกห้า ที่ใครหลายๆคนอยากจะให้มันเกิดขึ้นจริงเหลือเกินนะครับเพราะว่าไอตัว Triumph หกเจ็ดห้า อาร์ Super Sport Bike รุ่นสุดท้ายของทาง Triumph นั้นได้ยุติการผลิตไปนานแล้วตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ดังนั้นกับช่วงเวลาที่ห่างหายไปถึงเกือบ ห้า ปี จึงทำให้เชื่อว่าน่าจะมีสาวก Triumph หลายคนนะครับอยากจะให้ทางค่ายนำชื่อรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้กลับมาทำตลาดอีกครั้งเพราะนับตั้งแต่ที่ตัว Daytona หกเจ็ดห้า อาร์ ถูกยุติสายการผลิตไปพวกเขาก็ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์แนว sport bike รุ่นอื่นมาจับตลาดลูกค้าในกลุ่มนี้กันเลยก่อนอื่นครับถ้าหากเพื่อนๆถามว่าทาง Triumph มีความสนใจมากแค่ไหนที่จะเปิดตัว Daytona รุ่นใหม่ออกมาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คงไม่ต้องเดายากเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าถ้าหากย้อนไปในตอนปี สองพันสิบเก้า เนี่ยอันที่จริงพวกเขาก็ได้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ตระกูล Daytona รุ่นใหม่ออกมาแล้วนั่นก็คือ Triumph Daytona Moto ทู เจ็ดหกห้า Edition ซึ่งได้สรุปข้อมูลโดยคร่าวๆมันก็คือ Triumph หกเจ็ดห้า อาร์ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ของ Street Triple เจ็ดหกห้า อาร์ เอส และถูกปรับจูนปรับแต่งรวมถึงปรับเซตเพื่อให้มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษสำหรับฉลองวาระพิเศษที่ทาง Triumph ได้มีโอกาสมาเป็น partner สำคัญในการแข่งขัน MotoGP นั่นก็คือการเป็นซัพพลายเออร์เครื่องยนต์สามสูบเรียง เจ็ดร้อยหกสิบห้า ซีซี ให้กับเหล่าตัวแข่งในรุ่น โมโต ทู หลังจากที่ทาง Honda ได้เลือกที่จะถอนตัวการสนับสนุนเครื่องยนต์ของ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ไปเมื่อจบฤดูกาลปี สองพันสิบแปด ทีนี้ถ้าหากทาง Triumph ต้องการจะวางจำหน่ายตัว Daytona เจ็ดหกห้า ให้กับบุคคลทั่วไปได้ซื้อหากันมันก็คงไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนมากเท่าไหร่นักหรอกครับเพราะถ้าหากเอาวิธีแบบง่ายที่สุดเลยพวกเขาก็แค่เอาไอตัว Triumph Daytona เจ็ดหกห้า Moto ทู Edition มาถอดชุดแฟริงคาร์บอนออกไปแล้วใส่ชุดแฟริงที่ทำจากวัสดุพลาสติกธรรมดาปรับจูนเครื่องยนต์ให้แรงน้อยกว่าเดิมอีกนิดหน่อยใส่ท่อไอเสียที่ดูมีความเป็น Production Bike มากขึ้นแล้วตัดสเปคชิ้นส่วนบางอย่างลงยกตัวอย่างเช่นระบบกันสะเทือนหน้าหลังที่ตอนนี้เนี่ยเป็นของ Öhlins ตัวท็อปแค่นี้พวกเขาก็สามารถวางจำหน่าย Triumph Daytona เจ็ดหกห้า อาร์ เอส รุ่น Production Bike ได้แล้วส่วนปัญหาในเรื่องของมาตรฐานมลพิษอันนี้ก็อ้างไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าไอ้เครื่องยนต์สามสูบเรียง เจ็ดร้อยหกสิบห้า ซีซี เนี่ยมันก็คือเครื่องยนต์ที่อยู่ในตัว Street Triple เจ็ดหกห้า อาร์ เอส ซึ่งก็สามารถปรับจูนให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro ไฟว์ และก็ยังวางขายอยู่จนถึงตอนนี้อยู่แล้วไม่ได้ติดปัญหาอะไรเหมือนตอนใช้เครื่องยนต์ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี ลูกเดิมแต่ปัญหาในเรื่องของทิศทางการตลาดอันนี้เราอาจจะต้องมารอดูกันอีกทีนะครับเพราะแม้ในบ้านเราจะมีผู้ใช้แล้วก็ลูกค้าหลายคนสนใจในรถมอเตอร์ไซค์แนว super sport bike พิกัดกลางจึงทำให้ยอดจำหน่ายของรถมอเตอร์ไซค์พิกัดนี้คลาสนี้ประเภทนี้ในบ้านเรา มีจำนวนที่สูงมากๆเป็นเบอร์ต้นๆของโลก แต่ในภาพรวมมันก็อาจจะยังไม่คุ้มในการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์แนวนี้ออกมาอีกครั้งก็ได้ในสายตา Triumph แต่ก็อย่างที่เราบอกไปนั่นแหละครับว่าการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ Triumph Daytona เจ็ดหกห้า รุ่นใหม่นั้นไม่ได้ซับซ้อนเลย มันก็ไม่น่าจะติดปัญหาในเรื่องของต้นทุนอีกนั่นแหละ ดังนั้นคำถามต่อมาก็คือถ้าหาก Triumph Daytona เจ็ดหกห้า มีแนวโน้มที่จะถูกเปิดตัวขายจริง งั้น Triumph จะเปิดตัวมันออกมาเมื่อไหร่กัน ในจุดนี้ครับเราก็คงต้องขอย้อนความให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกครั้งนะครับว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทาง Triumph มีแผนที่จะส่งตัวแข่งลงไปทำการแข่งขันในศึก บี เอส บี หรือ British Superbike Championship ด้วย ซึ่งรุ่นที่พวกเขาตั้งใจจะส่งตัวแข่งลงไปแข่งนั้นก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นรุ่น Super Sport Bike หกร้อย ซีซี แต่ถึงชื่อจะบอกว่าเป็น Super Sport Bike หกร้อย ซีซี ทว่าทาง เอฟ ไอ เอ็ม ซึ่งเป็นผู้ควบคุมกฎกติกาการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ระดับโลกก็ได้มีการตัดสินใจเปลี่ยนกฎกติกาการแข่งขันที่เกี่ยวข้องกับปริมาตรความจุเครื่องยนต์ของตัวแข่งในคลาสนี้แล้วเรียบร้อย นั่นก็คือการอนุญาตให้รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เครื่องยนต์ สาม สูบเรียง เจ็ดร้อยหกสิบห้า ซีซี สามารถลงแข่งด้วยได้ ซึ่งอันที่จริงมันก็เป็นการปรับกติกาเพื่อให้ทาง Triumph สามารถส่งตัวแข่งของพวกเขาลงได้นั่นแหละครับ ทีนี้ถ้าหากจะให้ทาง Triumph ส่ง Street Triple เจ็ดหกห้า อาร์ เอส ซึ่งเป็นรถ Naked Bike ลงไปแข่งกับ Super Sport Bike รุ่นอื่น มันก็คงดูจะไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงทาง Triumph ก็จะต้องมีการเปิดตัว Daytona เจ็ดหกห้า รุ่นใหม่ซึ่งเป็น Super Sport Bike พันธุ์แท้ลงมาแข่งขันในรายการนี้แน่นอน และจากการที่กำหนดการแข่งขันศึก British Superbike ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเริ่มขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้แล้ว ดังนั้นถ้าหากทาง Triumph เตรียมแผนที่จะเปิดตัวทีมแข่งแล้วก็ตัวแข่งซึ่งเป็น Triumph Daytona เจ็ดหกห้า รุ่นใหม่สำหรับลงแข่งขันในรายการนี้จริง พวกเขาก็น่าจะต้องมีการจัดงานเปิดตัวอย่างช้าที่สุดในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ หรือถ้าไม่เช่นนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงในเร็วนี้เลยก็ได้ แต่มันจะเป็นไปอย่างที่เราได้วิเคราะห์กันหรือไม่นั้น อันนี้ผมก็คงต้องขอฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ